บริษัทกรุ๊ปวิศวภัณฑ์ขอนำเสนอเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์แบบ Two in One สามารถตัดแผ่นและท่อโลหะได้ภายในเครื่องเดียวช่วยให้ประหยัดต้นทุนในการซื้อเครื่องและช่วยประหยัดพื้นที่ในการวางมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หัวตัดเลเซอร์คุณภาพสูงมาพร้อมซอฟต์แวร์จะปรับเลนส์โฟกัสอัตโนมัติเพื่อควบคุมความสูงของด้านบนและด้านล่างทำให้การเจาะทะลุและการตัดแผ่นความหนาที่แตกต่างกันง่ายขึ้น เครื่องไฟเบอร์เลเซอร์ G.WEIKE รุ่น LF สามศูนย์หนึ่งห้า LNR สามารถตัดชิ้นงานที่ความหนาตั้งแต่ หนึ่ง มิลลิเมตรจนถึงความหนาสูงสุด สิบ เซนติเมตรทำให้ผลิตชิ้นงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนเครื่องจักรกลต่างๆอุปกรณ์ทางการแพทย์เฟอร์นิเจอร์เครื่องครัวและชิ้นงานอื่นๆสามารถตัดวัสดุได้ตั้งแต่เหล็กคาร์บอนสแตนเลสเหล็กกาวาไนอลูมิเนียมและเหล็กชนิดต่างๆ เครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์มาพร้อมตัวจับชิ้นงานที่ออกแบบมาอย่างพิเศษเพื่อรองรับงานตัดท่อโลหะโดยเฉพาะตัวจับชิ้นงานนี้ใช้ระบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัติที่ควบคุมการจับยึดชิ้นงานทั้งสองด้านช่วยให้จับชิ้นงานได้มั่นคงและแม่นยำไม่ว่าจะเป็นท่อกลมหรือท่อเหลี่ยมตัวจับชิ้นงานมีระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับชุดเฟืองและรางขับเคลื่อนช่วยให้สามารถปรับระยะการจับยึดและองศาของชิ้นงานละเอียดแม่นยำรองรับการตัดท่อที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ถึง สองร้อย มิลลิเมตร และความหนาของท่อตั้งแต่ หนึ่ง มิลลิเมตร ถึง สิบ มิลลิเมตร หัวจับยึดทำจากวัสดุที่ทนทานต่อความร้อนและแรงกระแทกช่วยให้สามารถตัดท่อโลหะได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำโดยไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเสียหายเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์จึงสามารถทำงานตัดท่อโลหะได้หลากหลายประเภทตัดท่อเหล็กกลมเพื่อผลิตเฟอร์นิเจอร์ตัดท่อสแตนเลสเพื่อผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ตัดท่ออลูมิเนียมเพื่อผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เป็นต้นขอบคุณสำหรับการรับชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ G.WEIKE ติดต่อได้ที่บริษัทกรุ๊ปวิศวภัณฑ์จำกัด